Start Welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังต้นแบบรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในวงการทหารไทย นั่นคือ DoomLeviathan T แปดสิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถถังสุดล้ำที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและดีไซน์ที่เหนือชั้นกว่าเดิม พร้อมความสามารถที่เปลี่ยนแนวคิดขององค์การรบในสนามรบยุคใหม่ไปอย่างสิ้นเชิง DoomLeviathan T แปดสิบแปด ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของโครงการพัฒนารถถังยุทธวิธีขั้นสูงของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก โครงการนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การป้องกันประเทศในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนและหลากหลายขึ้น โดยมีเป้าหมายในการสร้างแพลตฟอร์มรถถังที่ผสมผสานพลังโจมตี การป้องกันและการควบคุมอัจฉริยะเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก DoomLeviathan T แปดสิบแปด มีดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง ตัวถังทำจากวัสดุโลหะผสมชนิดพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนแรงระเบิดสูง ผสมผสานกับเกราะปฏิกิริยาระดับนาโนที่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพื่อดูดซับแรงระเบิดและลดความเสียหายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเสริมด้วยแผ่นเกราะแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถสลายกระสุนเจาะเกราะบางชนิดก่อนที่จะกระทบตัวถังได้ ส่วนระบบอาวุธหลัก DoomLeviathan T แปดสิบแปด มาพร้อมกับปืนใหญ่ลำกล้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่ใช้กระสุนความเร็วเหนือเสียงและสามารถเลือกโหมดการยิงได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดเจาะเกราะโหมดระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่โหมดควบคุมวิถีกระสุนอัจฉริยะซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับการต่อสู้ระยะใกล้และระบบปล่อยโดรนติดอาวุธสำหรับการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลหรือพื้นที่ทุรกันดาร ด้านเทคโนโลยีการควบคุม DoomLeviathan T แปดสิบแปด นั้นล้ำหน้าอย่างแท้จริงด้วยระบบ เอ ไอ แบบเรียนรู้ด้วยตนเองที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ คาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรู และเสนอแผนการโจมตีที่เหมาะสมที่สุดต่อผู้ควบคุม ระบบนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับนักขับและพลปืนได้อย่างไร้รอยต่อ เสมือนเป็นสมองที่สองของรถถัง จุดเด่นอีกอย่างคือระบบขับเคลื่อน DoomLeviathan T แปดสิบแปด ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบดีเซลที่ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าทำให้รถถังสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นสนามรบที่ขรุขระ นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งแบบไร้เสียงด้วยโหมดไฟฟ้าล้วน ซึ่งเหมาะสำหรับการลอบเข้าพื้นที่ศัตรูโดยไม่ให้ตรวจจับได้ง่าย ระบบช่วงล่างแบบ active ที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวถังได้อัตโนมัติขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ทำให้ DoomLeviathan T แปดสิบแปด สามารถลุยผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบากได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบเขาดินโคลน หรือพื้นที่ภูเขาสูงยิ่งไปกว่านั้นระบบกันสะเทือนแบบแม่เหล็กไฟฟ้ายังช่วยลดแรงกระแทกให้กับลูกเรือในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ด้านการสื่อสาร DoomLeviathan T แปดสิบแปด มีระบบเชื่อมต่อแบบรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการหรือยานพาหนะอื่นๆได้ตลอดเวลาพร้อมระบบเรดาร์และตรวจจับอินฟราเรดรุ่นล่าสุดที่สามารถสแกนศัตรูในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพอากาศแย่หรือเวลากลางคืน หนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึงคือห้องควบคุมภายใน DoomLeviathan T แปดสิบแปด ที่ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยเหมือนห้องนักบินของเครื่องบินขับไล่ ด้วยหน้าจอสัมผัสแบบ โอ แอล อี ดี ความละเอียดสูงเบาะนั่งปรับแรงสั่นสะเทือนและระบบควบคุมด้วยเสียงเต็มรูปแบบ ทำให้ลูกเรือสามารถควบคุมรถถังได้ง่ายขึ้น แม้อยู่ภายใต้แรงกดดันของสนามรบ สำหรับความปลอดภัย DoomLeviathan T แปดสิบแปด ยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติระบบบล็อกอัตโนมัติหากมีการบุกรุกจากภายนอก และระบบฉุกเฉินที่สามารถปล่อยพลังแม่เหล็กเพื่อสร้างสนามพลังกันระเบิดรอบตัวรถได้ในระยะสั้น ซึ่งเทคโนโลยีนี้เพิ่งถูกพัฒนาได้ไม่นานและยังไม่มีการใช้ในรถถังรุ่นอื่นมาก่อน นอกจากขีดความสามารถด้านการรบแล้ว DoomLeviathan T แปดสิบแปด ยังถูกออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นรุ่นสนับสนุน รุ่นลำเลียงหรือแม้แต่รุ่นบัญชาการได้อย่างง่ายดายภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็นรถถังที่ยืดหยุ่นที่สุดเท่าที่กองทัพไทยเคยมี แน่นอนว่าการผลิต DoomLeviathan T แปดสิบแปด ใช้การผสมผสานเทคโนโลยีจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีการร่วมมือกับบริษัทพัฒนาอาวุธจากยุโรปและเอเชียตะวันออก พร้อมทั้งการฝึกอบรมลูกเรือโดยเฉพาะเพื่อให้ใช้งานรถถังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ปัจจุบัน DoomLeviathan T แปดสิบแปด กำลังอยู่ในช่วงทดลองภาคสนามก่อนการส่งมอบให้กับหน่วยรบจริง และคาดว่าจะถูกบรรจุเข้าสู่กองทัพไทยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก หรืออย่างช้าที่สุดต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยให้เข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัว รถถัง DoomLeviathan T แปดสิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับการรบแต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งสงครามและเทคโนโลยี ที่กองทัพไทยสามารถภาคภูมิใจว่าเราก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในภูมิภาคอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรฟ์เพื่อรับชมคลิปล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ยุคใหม่ก่อนใคร แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ